อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูโดนัทเค้กน้องแมวน่ารักน่ารักมาฝากกันค่ะ เริ่มจากการทำโดนัทกันก่อนนะคะ วิธีทำ เทแป้งเค้กตราริบบิ้นลงในภาชนะ ตามด้วยผงฟู เกลือป่นเสริมไอโอดีนและวานิลาชนิดผง คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่เนยสดชนิดเค็มลงในอ่างผสม ตามด้วยน้ำตาลทราย ตีด้วยความเร็วปานกลางนาน สิบ นาที เติมไข่ไก่ทีละฟอง ตีจนเข้ากันดี ใส่แป้งที่ผสมไว้ ตีด้วยความเร็วต่ำพอเข้ากัน เติมนมข้นจืด ตีจนเป็นเนื้อเดียวกัน ปิดเครื่อง บีบส่วนผสมที่ได้ลงในพิมพ์ทรงโดนัท ประมาณ แปดสิบ กรัม นำเข้าอบที่อุณหภูมิ สามร้อย องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ สามสิบห้า นาที หรือจนกระทั่งสุก เตรียมไว้ จากนั้นเรามาทำรอยัลไอซิ่งกันต่อค่ะ วิธีทำ ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำ คนให้เข้ากัน แบ่งส่วนผสมออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัม เป็นสีขาว ส่วนที่สอง น้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ผสมสีผสมอาหารสีชมพูเตรียมไว้ ติดอัลมอนด์หั่นครึ่งอบสุกกรอบเป็นหูบนโดนัทเค้ก นำลงชุบรอยัลไอซิ่ง ประมาณ หนึ่งส่วนสอง ของชิ้น วางบนตะแกรง โรยด้วยลูกปัดน้ำตาล พักให้รอยัลไอซิ่งเซ็ตตัว บีบตกแต่งหน้าตาน้องแมวด้วยดาร์กช็อกโกแลตละลาย และบีบรอยัลไอซิ่งสีชมพูที่หูให้สวยงาม จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูโดนัทเค้กน้องแมว แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วเลยค่ะ